สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher ผึ้งในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทย teacher ก็จะให้เด็กๆ ฝึกกล้ามเนื้อมืออีกเช่นเคยนะคะ teacher จะให้เด็กๆ ลากเส้นเฉียงขวาจากล่างขึ้นบนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
ลากเส้นเฉียงขวาจากล่างขึ้นไปด้านบน เริ่มจากจุดวงกลม ลากขึ้นไปตามรอยปะ ไปจนถึงหัวลูกศรด้านบนแบบนี้นะคะ ลากจากจุดด้านล่างขึ้นไปตามเส้นรอยปะ จนถึงด้านบนแบบนี้ค่ะ ลากตามจุดรอยปะขึ้นไปแบบนี้ค่ะ
เด็กๆ ได้เรียนรู้วิธีการเขียนแล้วนะคะ ต่อไป teacher ให้เด็กๆ หยิบสมุดแบบฝึกหัดคัดลายมือวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะ ถ้าเด็กๆ หยิบขึ้นมาแล้ว teacher ให้เด็กๆ เปิดไปที่หน้าหกค่ะ ให้เด็กๆ ลากเส้นเฉียงขวาจากล่างขึ้นบนนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ลากจากข้างล่างขึ้นไปหาลูกศรด้านบนนะคะ เด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การลากเส้นของเด็กๆ เด็กๆ พอจะทำกันได้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆทำได้แล้วเด็กๆ อย่าลืมถ่ายส่งคลิปการบ้านมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ